วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้แสวงหารัก รักที่แท้จริง ดอกกุหลาบสีแดงเขาว่าแสดงถึงความรักกับดอกไม้สีชมพูเขาว่ารักแท้ แต่จริงรัก ที่เรามีอยู่ในใจก็รักแบบ สมมุติ ที่อยากให้คนรักเรา แล้วเราก็รักเขา เพราะว่าความหลงในรูป ติดอยู่ในอารมณ์ ก็เพียงรักภายนอก แต่ถ้ารักภายในรักด้วยใจ ต้องรักสัจธรรม รักธรรมสันโดษรักธรรม ที่เมตตาและกรุณามุทิตาอุเบกขาธรรมเหล่านี้ทำให้เราสงบเป็นสุข แล้วก็ไม่มีอันตรายต่อสภาวะด้านจิตใจ มีแต่ความเบิกบาน แต่เราไปรักวัตถุทานภายนอก เราจะมีจิตใจเศร้าหมองในวันหนึ่งที่เรา เห็นโทษเห็นภัยของมัน หรือว่า มันได้ล่วงไปหายไปจางไป เราก็จะอาลัยอาวรณ์กับสิ่งนั้นๆ แต่ถ้ารัก สัจธรรม รักธรรม ที่จะทำให้จิตใจบริสุทธิ์ รักแบบนี้รักสงบ รักยั่งยืน รักถาวร รักไม่มีภัยไม่มีอันตราย มีแต่ รัก ชื่นใจ รักบริสุทธิ์ รักบริบูรณ์ รักในการให้อภัย สิ่งเหล่านี้จะทำให้ใจเราสงบสุขตลอดชั่วนิรันดร์นะ ขอเจริญพร อากงใส่ส้ม ใส่อั่งเปา ใส่มันมันโถ เออ ใส่ดอกไม้ธูปเทียน เชงเม้ง และอากงด้วย ขอให้เหล่าเทวดาภูมิรักษา บ้านป่าคลองสิบห้า ตำบลคลองใหญ่ ถนนเลียบคลองสิบห้า อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ที่มาดูแลลูกหลานให้คุ้มครองป้องภัย อันตรายอย่าได้มี ให้มีแต่สิ่งดีๆ สิ่งประเสริฐ สิ่งที่เลิศ อันเป็นมงคล ให้ลูกหลานทุกคนในตำบลนี้ อำเภอนี้ เขตนี้ หมู่บ้านนี้ บ้านแคว้นนี้ทั้งหมด ทั้งในสยามและนอกโลกจักรวาล อันไม่มีประมาณฉันใด อากงได้รับบุญรับทานรับบารมี ลูกหลานอากงอาม่า ให้ทุกคนเป็นสุข ไม่ทะเลาะเบาะแว้งให้สามัคคีกันอยู่ด้วยกันทำด้วยกัน พัฒนาด้วยกันให้โลกสุขสันต์ ให้มีแต่วันดีๆวันที่ร้ายอย่าได้มีวันนี้เป็นวันมงคลแล้วก็ขอแผ่เมตตาให้ภูมิเจ้าที่เทวดา สมุขรักษ์จังหวัดนครนายกนี้จงประสบ ความสุขความเมตตาความเจริญงอกงามไพบูลย์ มาทำมาทานได้รักษาบ้านเมืองมาสงบดีแล้ววันนี้ก็ขอแผ่เมตตาบุญกุศลที่ลูกหลานได้สะสมมาให้อากงมีส่วนอาม่ามีส่วนและบริวารญาติสนิทมิตรสหายญาติ อากงทุกชาติและตัวอาตมาแล้วก็พุทธบริษัททั้งหลายโมทนาบุญให้อากงได้มีบารมี มี ธรรมมีอานิสงส์ผลธรรมผลทานในการปฏิบัติดีปฏิชอบซื่อสัตย์ซื่อตรงมาตลอดขอให้ลูกหลานได้เจริญรุ่งเรืองทุกคนทุกคนนะภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตอาว เมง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  เมง
รู้สิ่งสำคัญคือรู้ สิ่งสำคัญคือมองโลกตามความเป็นจริง ทุกสิ่งสลายไม่มีอะไรคงอยู่ละ สิ่งสำคัญคือละ สิ่งสำคัญคือปล่อยวางทั้งกายและใจ ไม่มีอะไรเป็นของเรา ทางที่เดินคนเดียว ทางที่ไม่มีใคร ทางที่รู้กายรู้ใจ จะสลายความทุกข์ให้หมดไป